สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเค้กในรายวิชาภาษาไทย สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย คนไทยเป็นชนชาติที่ใช้ภาษาหลากหลาย สื่อออกมาในรูปแบบของการเขียนและการพูด ทั้งการใช้คำที่ตรงไปตรงมา เข้าใจได้ง่าย และเรียบเรียงถ้อยคำเพื่อให้เกิดความสละสลวย หรือที่เรียกกันว่าสัมบัติสำนวน เพื่อสะท้อนภูมิปัญญาของผู้พูด ทำให้ผู้พูดได้คิดตาม สำนวนสุภาษิตคำพังเพย เป็นคำคมต่างๆที่มีพัฒนาการที่ต่างกันไป ตามยุค ตามสมัย ซึ่งสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย มีความหมายดังต่อไปนี้ค่ะ สำนวน คือคำพูดหรือถ้อยคำที่ค่อนข้างกระทัดรัด เพื่อให้เกิดความสละสลวย มักมีความหมายในเชิงเปรียบเทียบ เช่น กาคาบพริก ยกเมฆ ปากโป้ง นกสองหัว เป็นต้นค่ะ คำพังเพย คือถ้อยคำที่เปรียบเทียบเหตุการณ์ หรือเรื่องราวที่ได้พบเห็นในการดำเนินชีวิตของคนสมัยก่อน มักมีในทำนองการเสียดสี เพื่อเป็นข้อคิดและคติเตือนใจ เช่น งมเข็มในมหาสมุทร ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ เป็นต้นค่ะ ในส่วนของสุภาษิตนั้น เป็นคำกล่าวที่มีคติสอนใจ มีจุดมุ่งหมายเพื่อการสั่งสอน เป็นถ้อยคำที่แสดงตามหลักความเป็นจริง ไม่มีการเสียดสีหรือการติชม เช่น ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างสำนวนคำพังเพยและสุภาษิตกันเลยนะคะเด็กๆ ตัวอย่างแรก หาเหาใส่หัว มีความหมายว่า รนหาเรื่องเดือดร้อนมาสู่ตนเอง ตัวอย่างที่สอง หนักไม่เอาเบาไม่สู้ มีความหมายว่า เกียจคร้าน ไม่มีความอดทนต่อการทำงานใดๆ ตัวอย่างที่สาม คนดีผีคุ้ม มีความหมายว่า คนทำดีย่อมแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง เสมือนมีเทวดาคุ้มครอง ตัวอย่างถัดไป หมาห่วงก้าง มีความหมายว่า คนที่หวงของที่ตนเองไม่มีสิทธิ์ ตัวอย่างต่อไป เห็นช้างขี้ ขี้ตามช้าง มีความหมายว่า ทำเลียนแบบคนใหญ่คนโต หรือคนมั่งมีโดยไม่คิดถึงกำลังทรัพย์ของตนเอง ตัวอย่างต่อไป ขวานผ่าซาก มีความหมายว่า โผงผางไม่เกรงใจใคร ตรงไปตรงมาจนดูทื่อๆ ตัวอย่างต่อไป คาหนังคาเขา มีความหมายว่า จับได้ขณะกำลังกระทำผิด หรือมีของกลางอยู่ที่ตัว ตัวอย่างต่อไป ตกกระไดพลอยโจร มีความหมายว่า จำยอมเข้าไปเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ เพราะไม่มีทางเลี่ยง ตัวอย่างต่อไป ตำข้าวสารกรอกหม้อ ทำให้พอเสร็จไปชั่วขณะหนึ่งๆ และตัวอย่างสุดท้าย อดเปรี้ยวไว้กินหวาน มีความหมายว่า อดใจไว้ในตอนนี้เพื่อสิ่งที่ดีกว่าในวันข้างหน้า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากคำสอนในเรื่องของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย อาจจะมีหลายๆตัวอย่างที่เด็กๆยังไม่ได้เคยเห็นนะคะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูเค้กจะพาเด็กๆไปชมนิทานเรื่องสั้น เรื่องสำนวน เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ในป่าร่มรื่นแห่งหนึ่งมีหมูน้อยชื่อปิ่นที่ชอบเปรียบเทียบว่าตนเป็นที่รักของสัตว์ตัวตัวอื่นกับผู้อื่นอยู่เสมอ วันหนึ่งปิ่นเห็นพี่ช้างทองเดินผ่านมาพร้อมเครื่องประดับทองระยิบระยับที่ได้รับมาจากการที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และเป็นที่รักของสัตว์ทุกๆตัวในป่า หมูน้อยปิ่นคิดในใจถ้าข้ามีทองแบบนั้นบ้างคงจะดูดีเหมือนพี่ช้างแน่ ด้วยความอิจฉาปิ่นจึงวิ่งไปเก็บเศษเหล็กเศษกระป๋องมาพันตัวเองไว้เหมือนพี่ช้างทอง แต่สิ่งที่มันคิดว่าเท่กลับทำให้เดินไม่สะดวก และเสียงดังเกะกะไปทั่วป่า พอพี่ช้างทองเห็นเจ้าหมูน้อยใส่เศษเหล็กเศษกระป๋องที่เก็บมาใส่เขาก็ยิ้มแล้วถามว่าหมูน้อยเจ้าทำอะไรอยู่นะ ปิ่นตอบอย่างภาคภูมิใจข้าอยากดูดีเหมือนพี่ช้างบ้าง พี่ช้างหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าของเหล่านี้ข้าได้มาจากความขยันไม่ใช่การเลียนแบบนะเจ้าหมูน้อย ปิ่นก้มหน้ารู้สึกอายและเสียใจที่ทำสิ่งเกินกำลังตัวเอง แต่พี่ช้างยิ้มให้กำลังใจและบอกกับปิ่นว่าจงเริ่มจากสิ่งที่เจ้ามีแล้วเจ้าจะเติบโตอย่างแท้จริง จากวันนั้นปิ่นเริ่มเก็บผลไม้ช่วยเพื่อนและทำงานอย่างตั้งใจ ไม่นานปิ่นมีความสุข และได้รับความเคารพจากสัตว์ทุกตัวในป่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างจงรู้จักตนเอง และก้าวไปด้วยแรงของเราเองเถอะนะ